พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 99 ลำดับที่ 9 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 1 ธันวาคม 2559 มีชื่อเรื่องว่า วาจาอันไม่ตาย
ต่อไปตั้งใจสมาทานศีล คำว่าศีลคำนี้ เหมือนกับเรารักษากฎกติกาหรือกฎหมาย ศีลคือกฎหมายศีลคือกฎระเบียบ ศีลคือเป็นสิ่งที่คุ้มครอง สำหรับพวกเราอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะ เป็นประเทศชาติ ถ้าหากว่าไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มี กฎกติกาคุ้มครองพวกเราก็เหมือนกับสัตว์สาราสิงสัตว์ป่า ตัวไหนมีกำลังมากก็เอาชนะ ผู้ตัวที่มีกำลังน้อย แต่ศีลธรรมหรือว่ากฎกติกาอันนี้ศีลข้อนี้ ก็คือให้ เมื่อพวกเรารักษาแล้วก็ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เมื่อเราไม่ต้องการ อย่างที่เขามาทำให้กับเราสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเราก็ไม่ควรจะไปทำให้กับเขาคนอื่นเขา คือศีลข้อที่หนึ่ง ที่อาตมาภาพจะได้ ผู้เป็น จะนำกล่าวคำสมาทานศีลขึ้นศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะงดเว้นในการฆ่า ในเมื่อเราไปฆ่าคนอื่นเขา เขามีความรู้สึกอย่างไร เขาเสียใจในเมื่อเราไปฆ่าเขา ในเมื่อเขามาฆ่าเราฆ่าพี่น้อง เพื่อนฝูงของเรา คนสนิทที่เรารักเคารพนับถือ เราก็เสียใจในเมื่อเราไปทำให้กับคนอื่นเขาเขาก็เสียใจเช่นเดียวกัน เพราะนั้นคือศีลข้อที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้วว่าการเบียดเบียนกันการทำร้ายกัน เขาก็เสียใจเราก็เสียใจ อันนี้คือศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณี เราไปขโมยสิ่งของของเขา เขามาขโมยสิ่งของของเราเรามีความรู้สึกยังไงเมื่อเขามาขโมยของเรา เมื่อเราไปขโมยของเขาเขามีความรู้สึกอย่างไร ในเมื่อเขามาขโมยพ่อแม่พี่น้อง ของเราไปเรียกค่าไถ่เรามีความรู้สึกยังไง ในเมื่อเราไปทำให้กับคนอื่นเขาเขามีความรู้สึกอย่างไร อันนี้คือศีลข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณี ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สามีภรรยาลูกหลานของใครของเขาเขาก็รักสงวนหวงแหนของเขา ของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราไปล่วงล้ำเขา เขาก็เสียใจถ้าเมื่อเขามาล่วงล้ำเรา เราก็เสียใจเช่นเดียวกันเพราะนั้น ในหลักธรรม ใน กฎระเบียบวินัยหรือศีลพระพุทธเจ้าจึงให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เพราะต่างคนก็ต่างมีครอบมีครัวมีสามีภรรยาลูกหลาน ให้เคารพสิทธิ์กัน เพื่อความร่มเย็นผาสุข ข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณี อย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา ถ้าเมื่อเราไปต้มตุ๋นโกหกหลอกลวงเขาเขาก็เสียใจ ในเมื่อเขามาทำให้กับเราเราก็เสียใจเช่นเดียวกัน เหมือนเราที่เราไม่มีเงินในบัญชีไม่มีเงิน เราไปเขียนเช็คให้เขาเนี่ย ในเมื่อเขาเอาเช็คไปคืนไม่มีเงิน ถ้าเขามาทำกับเราเรามีความรู้สึกอย่างไร ในเมื่อเราไปทำให้กับเขาเขามีความรู้สึกอย่างไร เรียกว่าโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคำนี้มีมากทุกวันนี้เพราะนั้นคือศีลข้อที่สี่ของพระพุทธเจ้ามุสาวาทาเวรมณี ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะที่ท่านได้ตรัสไว้ว่า คนที่ชอบโกหกทั้งที่รู้จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี อันนี้ก็คือศีลข้อที่สี่ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌปมา การดื่มสุราและเมรัย เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสุราก็คือเหล้า เมรัยก็คือเบียร์ แล้วก็สงเคราะห์เข้าคัญชายาฟินเฮโรอีน โคเคนมีมากมายทุกวันนี้ แต่ถึงยังไงก็ตามถึงจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อก็ตาม จะเสพหรือดื่มเข้าไป ใน วัตถุนั้น แต่ดื่มเข้าไปหรือเสพเข้าไปแล้วขาดสติ อันนั้นคือประเภทของที่มึนเมา สงเคราะห์เข้าในสุรา ถ้าเราดื่มสุราขาดสติแล้วทำความชั่วเสียหายได้ทุกอย่าง เพราะคนขาดสติ จะฆ่าใครก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งก็ขาด จะขโมยใครก็ได้ศีลข้อที่สองก็ขาด จะละลาบละล้วงในสามีภรรยาของใครก็ได้เพราะขาดสติ อันนี้ก็ศีลข้อที่สามก็ขาดข้อที่สี่จะโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงใครก็ได้เพราะมันขาดสติ ถ้าจะสรุปแล้วก็คือศีลข้อที่ห้าไม่ได้เบียดเบียนใครเงินในกระเป๋าของเราไปซื้อแต่ว่า เมื่อดื่มและเสพเข้าไปแล้วทำให้คนอื่นเสียหายเดือดร้อน ถ้าจะว่าไปศีลข้อที่ห้าเหมือนศีลหลังคาบ้าน หลังคาอาคาร เพราะอะไรเพราะว่าคุ้มครองศีลข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ถ้าศีลข้อที่ห้าขาดแล้ว ทำความชั่วเสียหายได้ทุกอย่างเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน นี่เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพุทธะ ศีลห้าของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อยู่อื่นไกลอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆท่านเขาเราเราเขา มีสองอย่างเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่ควรไปทำให้กับคนอื่นเขา เมื่อคนอื่นเมื่อเขา ใครก็รู้ว่าการกระทำอย่างนั้นให้คนอื่นเขาเขาเดือดร้อน ถ้ามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันเพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันอันนี้คือศีล และธรรมหรือกฎระเบียบวินัยกฎหมาย เราจะเรียกอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคือสรุปแล้วก็คือ ทำให้มวลมนุษย์อยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุข อันนี้คือศีล ที่หลวงพ่อจะเป็นผู้พานำต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย ก่อนที่ จะอนุโมทนาให้พรหลวงพ่อจะได้กล่าว สัมโมทนิยกถา ว่าเนื่องในอะไรในวันนี้ อันดับแรกก็คือ วันพฤหัสที่1 ธันวาคมพุทธศักราช 2559 ที่พวกเราได้มา สู่สถานทูต มีท่าน สุชาติ เลียงแสงทอง เป็นเอกท่านเป็นเอกอัครราชทูตพร้อมกับคุณนายคุณ ของท่านและก็พร้อมกับบริวารของท่าน ได้นิมนต์ พระสงฆ์ จากเมืองไทย เพื่อมา ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราอย่างพวกเราท่านได้ทั้งหลายได้กล่าวคำถวายทานจบลงสักครู่นี้อันนั้นชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ วันนี้ ยังไม่ ถึงวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้เป็นวัน ครบรอบ50วัน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่วันนี้พวกเรามาถึงก่อน พวกเราได้มาร่วมกันทำบุญ สถานทูตของพวกเราเพื่อเป็นการ นานทีนาน พวกเราได้มา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ พวกเราเป็น ได้มาแล้วก็ทำพิธีทาง พุทธศาสนา พระสงฆ์ได้มาก็เจริญพระพุทธมนต์ ให้กับพวกเราทุกๆท่านทั้งหลาย พวกเราทุกท่านเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล พวกเราไปอยู่ณสถานที่ใด หลวงพ่อเองก็เคยย้ำเคยกล่าวว่า พวกเรา เป็นคนชาติไทย ไปอยู่ณสถานที่ใดเป็นคนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนทั้งชาติของเราถึงจะส่งไปณสถานที่ใด เอกอัครราชทูตประเทศใด ก็หวังว่าพวกเราจะต้องมาประกอบคุณงามความดีต่อประเทศนั้นๆผูกสัมพันธไมตรีต่อประเทศนั้นๆพวกเราก็มาอยู่ไปอยู่ณสถานที่ใด ก็เป็นคนดีเหมือนกับเกลือ รักษาความเค็มชั้นใด พวกเราก็ควรจะรักษาคุณงามความดีของตนเองชั้นนั้น เกลือถึงจะเอาไปณสถานที่ใดประเทศไหน เอาขึ้นดวงดาวดวงอังคารที่ไหนเกลือก็ยังเค็มอยู่ นี้ก็เหมือนกันพวกเราไปอยู่ณสถานที่ใดก็ขอให้พวกเราทุกท่าน คิดดีทำดีพูดดี คิดดีก็คิดเพื่อประเทศชาติเพื่อ โลกไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างศีลห้าอย่างที่ อาตมาภาพได้ กล่าวได้พูดแล้วก็พร้อมกัน เมื่อคิดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็พูดดี พูดไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น พูดมีกล่าว สัมมาวาจาให้พวกเรา เหนือโลกทั้งโลกให้เข้าใจกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอกอัครราชทูตอย่างท่านที่นั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ย เราทูตทุกประเทศนะ เป็นตัวแทนของประเทศชาติเป็นตัวแทน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้มาทำหน้าที่ เป็นทูต ผูกสัมพันธไมตรีทำมาค้าขาย เรื่องราวต่างๆโลกทั้งโลกเราจะอยู่ตามลำพังไม่ได้ เราต้องมี พรรคมีพวกมีหมู่มีเพื่อน ที่เข้าใจกัน คือคบกัลยาณมิตรไว้ ในเมื่อพวกเรา มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ต่อประเทศชาติต่อโลก การทำมาค้าขายก็ไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรม เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อได้มา สู่สถานทูต ปากีสถานแห่งนี้ถือว่าหลวงพ่อ ถือว่าเป็นมงคลมหามงคลหลวงพ่อไม่เคยไปที่ไหนมาก่อนนะ คณะสัตยาญาติโยมหลวงพ่อเดี๋ยวนี้อายุ72ปีแล้ว ไม่เคยไป มาอย่างนี้เลยแต่มาคราวนี้ครั้งนี้ ทางสถานทูตท่านปรารภถึงเกี่ยวกับ การทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสถานทูตแห่งนี้ หลวงพ่อ เราเป็นพระสงฆ์นิกร ถึงจะเป็นพระก็อยู่ใน พระสงฆ์นิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราสวรรคาลัยพวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรก็ควรจะสมควรจะให้ความ เคารพให้ความสำคัญ ในพระองค์ท่านเพราะท่านทำคุณูปการให้กับประเทศชาติ มามากต่อมากบัดนี้มาถึง โค้งสุดท้ายของพระองค์ท่านแล้วพวกเราพระสงฆ์นิกรก็ควรจะ น้อมจิตน้อมใจทำบุญอุทิศ ถวายเป็นพระราชกุศลดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน สิงสถิตอยู่ณที่ใดถิ่นใด ก็ขอให้พระองค์รับรู้รับทราบว่าพวกเราได้ถวาย พระราชกุศลขอให้พระองค์จง ดวงวิญญาณของพระองค์จงมีแต่ความเกษมสำราญ อยู่ในภพภูมินั้นๆอันนี้พวกเรา มีแต่นึกคิดย้อนมีนึกคิด ลำลึกถึงพระคุณของท่าน และก็พร้อมกันพวกเราให้น้อมย้อนมาหาตัวพวกเราทุกๆท่านด้วย เราไปอยู่ณสถานที่ใด ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชน ก็ให้ ย้อนเข้ามาหาตัวเองว่าข้าพเจ้าจะคิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี เราเชื่อในกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมคือการกระทำ ถ้าเราคิดไม่ดีแปลว่า กรรมไม่ดีทำกรรมที่ไม่ดี การพูดไม่ดี ก็ว่าการทำกรรมที่ไม่ดีการกระทำ ด้วยกายก็เหมือนกัน เพราะนั้นการทำกรรม ทำได้สามทางมโนกรรมคือแนวความคิด กายกรรมคือการกระทำวจีกรรมคือคำพูด เนี่ยการกระทำการคิดก็ดีการทำก็ดีการพูดก็ดี เราจะทำในสิ่งที่ดี ในเมื่อทำสิ่งที่ดีแล้ว กรรมดี จะตามสนอง ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี กรรมชั่วก็จะตามสนองอีกเหมือนกัน เพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านให้โอวาทปฏิโมกข์ต่อภิกษุทั้งหลาย ในวัน มาฆบูชาในวันนั้นท่านจึงตรัสว่าอักตังดุกตังเสยโย ปัจชาตปฏิดุกตัง คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วไปแล้ว กรรมชั่วจะให้ผล ตนเองนั่นแลจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องยึดนำธรรมคำสอนของพุทธะ ไว้ในจิตในใจอยู่เสมอ เราไปอยู่ณสถานที่ใด อยู่ในประเทศใดอยู่ในมุมโลกใด ก็ให้นึกดูว่าข้าพเจ้าจะคิดดีข้าพเจ้าจะทำดีข้าพเจ้าจะพูดดี ในเมื่อเราทำดีทั้งสามทวาร คิดดีทำดีพูดดีแล้วกรรมดี จะเข้ามาสู่พวกเราพวกเราไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขทุกสถาน ตลอดกาลทุกเมื่อ แต่ถ้าเราทำตรงกันข้ามแล้วก็ มีแต่ความ เสียหาย มีแต่ความทุกข์จะเข้ามาหาพวกเรา ถึงพวกเรา จะเป็นผู้เฉลียวฉลาดขนาดไหน เป็นผู้หลบเลี่ยงกฎหมายขนาดไหน มีชั้นเชิงขนาดไหน แต่ก็ไม่เหนือกรรม เมื่อเราทำลงไปแล้วนะกรรมตัวนั้นจะตามสนองพวกเราจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง เพราะขอให้พวกเราทุกๆท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หลวงพ่อไม่ได้พูดให้ผู้ใดใครผู้หนึ่งพูดก็ต่อแต่ทั้งหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อก็เหมือนกันถ้าหลวงพ่อคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว กรรมชั่วก็จะให้ผลกับหลวงพ่ออีกเหมือนกัน ถ้าหลวงพ่อคิดดีทำดีพูดดี กรรมดีก็จะให้ผลกับหลวงพ่ออีกเหมือนกัน เพราะนั้นพูดคำนี้เป็นคำกลางที่สุดคือเป็นคำในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว ถึง 2,559 ปี เมื่อเรานำมาคิดนำมาพิจารณานำมากันกรองไตรตรองด้วยเหตุด้วยผลแล้ว ยังทันสมัยอยู่ ยังเป็นอมตะวาจาเป็นวาจาอันไม่ตาย เป็นวาจาที่นำมาแล้วก็มีเหตุมีผล ในที่พระพุทธองค์ได้พูดได้กล่าวไว้นั้น เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อได้กล่าว สัมโมทนิยกถาในวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร รับพรนะตนีนะ